สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ครอบครัวเราเดินทางมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมที่วัดหนองหอยค่ะ พระอารามหลวงจังหวัดราชบุรีนะคะ ภายในวัดก็จะมีบรรยากาศที่ดีมาก แต่มีลิงค่ะ เห็นไหมคะ เจ้าถิ่นมาต้อนรับอยู่ด้านล่าง ลิงจะเยอะไปหน่อยนะคะ เวลาเดินถือของก็จะต้องระมัดระวังตัวกันหน่อยนะคะ อ่า ทักทายลิงนิดนึง อ่า แล้วเราก็เดินขึ้นไปนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง คอยดูนะคะ ว่ามีลิงไหม บางทีเขาอาจจะมาแย่งของในมือหรือว่ามือถือเราก็ได้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ค่ะ นี่บริเวณรอบๆนะคะ เราก็จะเดินทางไปทำบุญ ก่อนอื่นเราจะต้องทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทองนะคะ ตรงนี้นี่ชุดชุดละ ยี่สิบบาท มีผ้าห่มเจ้าแม่กวนอิมพร้อมสร้อยไข่มุกอีกชุดละ ห้าสิบบาทนะคะ หรือจะทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้ค่ะ นี่บริเวณภายในวัดนะคะ เมื่อเราไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปจุดที่ไว้เช่าวัตถุมงคลนะคะ มีมากมายเลยค่ะ ที่มีการผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทียนไข เราจะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เขาจะนำไปหลอม อันนี้จะเป็นเทียนประจำวันเกิด สีก็จะตามประจำวันเกิดของเราเลยนะคะ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะคะ จับสร้อยมุกขึ้นมานะคะ แล้วอธิษฐานอย่างที่เราตั้งใจไว้ค่ะ ทางวัดนะคะจะเปิดให้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ของทุกๆวันเลยค่ะ เจ้าแม่กวนอิมด้านล่างสามารถแปะทองได้นะคะ แต่ด้านบนไม่ได้ค่ะ ก็จะมีเช่าวัตถุมงคล นี่ค่ะ